คลายล็อก เต๋ออย่างไว ควงใหม่เที่ยวทะเล ลงรูปหวานเจี๊ยบทำทะเลจืด เรียกว่าคลายล็อกดาวน์ปุ๊บนะครับ หลายคนคงมีสถานที่ในใจที่อยากจะไป หรืออาจจะมีกิจกรรมอะไรที่อยากจะทำกับคนพิเศษหรือคนสนิท ล่าสุดนั้นนางเอกสาวหน้าคมอย่างสาวใหม่ดาวิกาโฮร์เน่ และหวานใจอย่างหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ ธนะเสวี จับมือกันไปเที่ยวทะเลครับ จนมีรูปหวานออกมาให้แฟนๆได้หายคิดถึงกัน แถมยังลงรูปเหมือนกันอีกเสียด้วย แม้จะไม่ใช่รูปคู่ที่หลายคนคิดเอาไว้ แต่เป็นที่รูปทั้งคู่นะครับจับมือกัน จนสาวใหม่นั้นยิ้มแป้น เรียกว่าแฮปปี้มากๆเลยทีเดียว โดยหนุ่มเต๋อนะครับได้โพสต์แคปชั่นว่า happy happy แฮชแท็กน่ารักเท่าโลก ส่วนสาวใหม่ดาวิกานะครับก็โพสต์แคปชั่นว่าขอบคุณนะคะ และเมื่อแฟนคลับนั้นครับได้เห็นรูปดังกล่าว ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าใครไหวไปก่อนเลย เพราะตอนนี้กำลังสำลักความหวานคาอินสตาแกรมของสาวใหม่จนไม่มีเรี่ยวแรงที่จะไปไหนต่อได้แล้วจ้า แค่เห็นรูปแค่นี้ครับยังฟินขนาดนี้ ถ้าเห็นรูปคู่กันแล้วจะฟินขนาดไหน ก็คงต้องรอให้ทั้งคู่นะครับ ปล่อยภาพคู่ออกมาให้แฟนๆได้ดูกัน อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ